เกี่ยไก่ยังมาแรงครับไก่บ้านครับบัดนี้ จากไข่ไข่มาเป็นไก่บ้านแล้ว <laughs> เกี่ยงทุกอย่างที่ขวางหน้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง โจรกำลังเป็นบ่าวครับเป็นพ่อพันธุ์ แม่พันธุ์ครับ จนแฝกนี่ โดนเขาถล่มมาหัวตะฟื้นครับ หลายโตเยอะครับ เลี้ยงไว้ครับผม แลนแตกแซวๆเราใกล้ไปถึงตัวน้อยๆนะครับหยอดยาไปน้ำครับผม ไปน้อยก็หยอดวัคซีนไปน้ำ บ่อยมีโรคมีภัย เลี้ยงไก่บ้านครับ แซวแซวแซวกิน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  แล่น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  โอ้บอกลอยมาอีกแล้วอุ้ยลอยมาหยังเนี่ยฮะ ว่าไก่ตัวนั้นไก่บ้านกันเลยก็จะมันไหลมากินยานั่นสองตัวเอิ้นหมูนำ อืม เลี้ยงไก่บ้านมันจะเบิ่งแต่แย่งครับ นะครับกำลังเป็นสาว กำลังใหญ่ครับอันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ ไอ้โจรพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์มีอยู่สามตัว สามตัว สี่ตัว กำลังเป็นบ่าวอีกตัวหนึ่งตัวดึง โดน ขโมย อุ้มไปครับตัวหนึ่งตัวใหญ่เลยครับ พ่อพันธุ์ตัวนึง กำลังเป็นบ่าวนี่ ไอ้โจรไอ้โต้ง อะไรไอ้โต้ง แต่ก็แซวเลยอ่าไล่กันเลยนะ
กินไผอีภาคนี่ก็ได้เฮ้ย น้ำเตะน้ำถีบเขาอยู่เนี่ย
นั่งเป็นสาว เดี๋ยวลูกตัวเดียว เสียเส้น